โอ้โหตัดตึง สตาร์ทด้วยเบรกไม่ออกเอาตัวเข้ามาครับตัวชิดครับตัวชิดตัวชิดครับ เฮ้ยเสียวแล้ว ที่สอง สั่งได้ครับพี่น้องสั่งได้
ดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิง
ค่ะ ขอดับเพลิงนะคะดับเพลิงค่ะขอความร่วมมือผู้ชมให้หลบออกก่อนนะคะ
ถังดับเพลิงอยู่ไหนครับถังดับเพลิง
หลบออกก่อนนะคะ
ขอถังดับเพลิงแข่งแล้วครับนักแข่ง ขอถังดับเพลิงมาหน่อยครับถังดับเพลิง
ใครอยู่ที่สตาร์ทเอาถังดับเพลิงมาเร็ว
ถังดับเพลิงครับถังดับเพลิง
ถังดับเพลิงอยู่ในรถพี่เปียวค่ะอยู่ในรถพี่เปียวค่ะ
ถังดับเพลิงนะครับ
อยู่ในรถลิฟต์ค่ะ
นี่นะครับ ตัดไฟตัดไฟเลย
ผู้ชมที่อยู่ข้างหน้าให้ออกก่อนนะคะ
ถังดับเพลิงครับถังดับเพลิงมีอีกไหมครับของใครในรถเอามาก่อนครับ ในรถนะครับถังดับเพลิงในรถเอามาก่อนเลยครับที่มีอยู่ครับ ไม่พอเอามาอีกนะครับไม่พอนะครับ
Yang masuk.
นักแข่งถังดับเพลิงในรถเอามาเลยครับ ของใครมีบ้างครับ มีน้ำมันอยู่นะครับมีน้ำมันอยู่นะครับ
ผู้ชมนะคะที่ถ่ายรูปอยู่นะคะขอ
ถังดับเพลิงในรถนะครับ